สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่อง YouTube ควายไทยไล่ทุ่งนะพี่น้องครับมื้อนี้ก็ ลอยออกบ้านอีกแล้วพี่น้องมาพ่อฟาร์มควายงามเกรดพรีเมียมเพิ่นครับอยู่เทิงภูเลยพี่น้องครับอยู่เทิงภูแลนคาเนี่ยครับ มาพ่อฟาร์มเพิ่นแล้วพ่อเจ้าของเพิ่นแล้วก็สิขออนุญาต ถ่ายคลิปสอบถามเจ้าของเราไปพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมผมได้เบิ่งคือเก่าแล้วครับเจ้าของเราถ่ายอยู่นี่แล้วก่อนอื่นไปหาเจ้าของแล้วกันพี่น้องครับน่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมน้องแชมป์เจ้าของฟาร์มแชมป์โชคทวีนะครับอยู่พิกัดกะ บ้านไม้ห้วยสายทองตำบลเก้าย่าดีอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิครับ
ครับเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ที่เอาดีทางควายงามมันบ่นะ
ครับผม ครับผม
เริ่มเรียกมาโดนบันไดแล้วครับ
ปกตินี่พื้นเพนี่พ่อผมเป็นข้าราชการครูแล้วที่เราเกษียณครับ
ครับ
เรามักเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่แล้วครับ
อ๋อ
แล้วทีนี้แต่ก่อนเราเล่นวัวหูยาว
ครับ
วัวฮินดูบาซินครับ
ครับ
แล้วก็มันซบเซาไปช่วงหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ได้พักเรื่องงัวไปพอบัดนี้เกษียณมา บ่มีอย่างเฮ็ดผู้เฒ่าครับ
ครับ
ไปมักเบิ่งควายเบิ่งช่อง YouTube เบิ่งนั่นเบิ่งนี่
ก็เลยเริ่มต้นเลย
<laughs> ครับ เลยเริ่มต้นเลยครับ
ครับ
ซื้อควายซื้ออย่างเข้ามาฟาร์มครับกัน ปีนี้ก็ประมาณเข้าปีที่2นี่แหละครับหัวมือใหม่เลยครับผม
โอ้ มือใหม่อยู่ห้องก็ปีที่สองเนาะ
ครับผม
ไปสนาพาไปชมด้วยมือใหม่เลี้ยงควายนี่
ครับผม
คือจับแบบเกรดพรีเมียมเลยสันครับเป็นยังไง
อันนี้น่าจะเป็นควายชุดที่3อยู่ฟาร์มแล้วครับ
โอ้ชุดที่สาม
ครับครับ
ชุดที่สามนี่คือจังไดซื้อม้าขายไปเรื่อย
ซื้อมาขายไปเรื่อยครับ
ครับ โอ้เพียพี่น้องมีป้ายมีซื้อฟาร์มอันนี้คอกอีหยังก็ได้นี่คอกควายหรือคอกหญ้าก็เนี่ย
อันนี้เฮ็ดโครงการไว้คือช่วงนี้มันช่วงเฟียงเนาะครับเกี่ยวเขานะครับอันนี้ก็จะเฮ็ดเป็นโกดังเก็บฟางครับ
ครับ โอ้มีป้ายโปรโมทแสดงว่าโด่งดังด้วยสันฟาร์มเจ้า2
3,000ก้อน
ปีนี่แม่น่าผมนี่ โอ้นี่บริหารงานโดยปาบัวนี่คือพ่อเจ้าแม่นบอกครับนี่
ครับปลาบัวนี่คือเจ้าของฟาร์มตัวจริงเลยครับ
ท่านอาจารย์นี่ ของฟาร์มตัวจริง
ครับผม
เมื่อนี้เจ้าของฟาร์มตัวจริงเป็นลี่อยู่เดี๋ยวคุณพ่อสวัสดีครับ
ครับ
ไปโบกมืออยู่พุ่นปานมีควายในครอบครองจากโตครับตอนนี้
ครับประมาณ15-16 ตัวครับรวมสมเกิดไหมครับปีนี้มันเกิดมาหลายตัวอยู่ครับเนี่ย
ครับโอ้ก็รวมเบิดแล้วมันเป็นเกิดแล้วก็มีชีวิตนับเบิดแล้วเนาะ
ครับ ครับ
เป็นควายมีแต่ระดับพรีเมียมเบิดเลยบ่น่ะเนี่ย
กะอยู่เกตพัฒนา140กว่าถึง150กว่าแหละครับ
ครับ แม่นี่เด้แม่ลูกนี่เด้เพิ่นมีชื่อเสียงเรียงนามหมดนี่
ไป แม่นี่ซื้อแม่อัยยาลาครับ
โอ้
ลูกสาวเพื่อนที่เป็นรูปของเบิ่มพันล้าน
ครับ
แม่เพื่อนนี่ตอนนี้ท้องของเจ้าท้องแท้ของหมอบีททับสมบูรณ์ฟาร์มครับ
โอ้
เอาไปฝากผสมไว้
ครับ
ครับ
ครับแต่สายพันธุ์ดังๆ
ครับผม
แล้วตัวแม่เพิ่นเองนี่เพิ่นเล่าทั้งใดครับนี่
มันเพิ่นว่าเป็นเราทั้งควายเราอุทัยนะครับ
โอ้เสื้อสายทั้งอุทัยแดนดินแดนควายใหญ่พุ่นละเนาะเอิ้นบ่
ครับ แม่นครับ
นี่เป็นลูกสาวเพิ่น
ลูกสาวนี่เบิ่มพันล้านครับ
โอ้ลูกสาวเบิ่มพันล้านอายุหลายปานใดเนาะลูกสาวนี่ว่าโตใหญ่
ลูกสาวนี่ ดาจี15 เดือนแล้วครับ
ปาดหัวพี่น้องเบิ่มนี่พี่น้อง <laughs> เพิ่นของใจ
<laughs> นั่นเล่นกล้องเปลี่ยนเด้นะ
เจ้าของเรามักพาเซลฟี่สงสัยนี่พี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะยิ้มออกกล้องความได้ยิ้มนุ้ยนางเร็ว
<laughs>
เดี๋ยวพาเป็นนางเอก
คือ ครับ
ไปเป็นตัวที่สองเป็นควายเผือกควายดอน
อันนี้ลูกสาวเพิ่นหัวเตะออกเลยครับ
โอ้ได้ลูกสาวอีกแล้ว
แม่เผือกตัวนี้ตอนเพิ่นท้องนี่ยังฟันน้ำนมอยู่ครับเพิ่นนั่นเสื่องกลับไปลูกของแก้วฟ้า
เนี่ย อ๋อ
ลูกสาวเพิ่น
เป็นลูกตัวแรกเลยตีสัญญา
แม่นครับหัวแต่เขียวล้นว่างตอนลูกออกเนี่ยครับ
เนี่ย
ยังควายหน่อยอยู่แต่
โอ้พี่น้องควายเรายิ้มใส่กล้องดิ
<laughs>
มันเกิดความเคยชินแล้วพี่น้อง
บ่ย่านกล้องบ่ตื่นกล้อง
โอ้ เพิ่นสูงลายปันใดครับตอนนี้
สูงประมาณ142แล้วครับ
142
ตัวนี้ไปรี่ออกอยู่ในป่าผุนเนี่ยครับ
เนี่ย
หมาไปเฮาน้ำหาเขาคอกกับพ่อ
เนี่ยโอ
<laughs> ครับ
้
ไปรี่ออกเอง
หมานนู้นเจ้าได้แต่ลูกสาวบนนู้นแม่
ครับ ปีนี้ได้ลูกสาว3-4ตัวเลยครับเนี่ย
ครับโอ้ผู้ใดเลี้ยงควายงามได้ตัวเมียถือว่าถือเลขรางวัลที่หนึ่งผลละมันบ่น่าอ้าวคอกที่สาม
ครับ อ่ะ คอกนี้แม่เพื่อนที่เป็นสายเพชรอุดรครับลูกสาวก็อันนี้ก็ได้ลูกสาวเพื่อกันออกก้อนตัวเผือกของอะไรนี่เดือนนึง
สาวอีกแล้ว โอ้โศกคักพี่น้อง
ลูกช้างอุดรครับลูกสาวช้างอุดรครับ
อันนี้ลูกสาวสร้างอุดร แม่สายเพชรอุดร
ครับแม่เป็นสายเพชรอุดร
ตัวนี้เพิ่นสูงลายบันไดครับตัวนี้
แม่นี่เป็นสายพัฒนาบ้านๆครับ136 37นะครับแต่ว่าการผลงานการส่งลูกนี่บ่ธรรมดาครับ
โอ้ เราจะมีวิธีการคัดสรรควายเข่าคอกจังไดครับ ออกท่านผู้ชมได้จากเล็กจากน้อยบ่
ส่วนมากเนาะครับช่วงแรกๆตอนเขาเลี้ยงใหม่ๆเขาบ่ทันได้มีหาท่านได้หูจากผู้ใดหลาย
ครับ
ผมก็จับควาย แบบพื้นฐานก่อนเนาะครับเนาะแล้วนี่เกรดแรกๆก็130กว่าครับ
ครับ
พอเขาเริ่มหูเริ่มศึกษาเบื้องนั่นเบื้องนี่ไปงานประกวดเนี่ยไปฟาร์มนั่นฟาร์มนี่เนี่ยเขาก็ค่อยเริ่มมาพัฒนาครับช่วงหลังผมที่เก็บแม่ซุ้มแม่บ่ใหญ่นี่ก็แต่เป็นแม่ส่งลูกเบิดทุกตัวครับลูกเพิ่นขายได้เงิน 3-4 แสนเบิดครับ
บ่เน้นเน้นให้ลูกดีเนาะ
ครับ
นี่ออกมายิ้มให้กล้องอีกแล้วพี่น้อง
<laughs>
โอ้ ไว้ให้ลูกนี่นี่มันเบิ่งจังได๋น่ะ เบิ่งด้วยตาเปล่าได้บ่
เอาง่ายๆเนาะครับควายแม่นี่มันยี่สู้บ่สู้นี่อยู่ที่ว่าการจ่ายลูกเด้ครับ
ครับ
ก็คือจังควายพ่อพันธุ์คือกันถ้าลังโตงาม แต่ว่าส่งลูกบ่ดี ก็คือ บ่ตอบโจทย์ก็คือจังควายแม่แหละครับ
ครับ ครับ
ตัวห้าลังตัวสูงไงแต่ให้ลูกบ่ปานใดก็เขาก็ถือว่าเขาบ่ทำผลงาน บ่ปานใดแต่ขันแม่ เกรดบ่ต้องสูงหลายแต่ให้ลูกสูงเกินตัวนี่ให้ลูกเกินตัวนี่เขายิ่เพิ่มมูลค่าของแม่ของเขาไปน้ำครับ
จังตัวนี้ผมก็เห็นลูกเพิ่นแม่นบ่ครับแต่มาอยู่เจ้าน่ะ
ครับ บ่อันลูกไอ้พี่สาวเพิ่นกับเพิ่นขายไปแล้วครับ
อ๋อแต่ว่าลูกตัวนั้นก็ใหญ่คือกัน
ครับผม
มาเป็นแม่นี่นี่ครับคือสายพันธุ์แปลกๆแท้ครับนี่
ตัวนี้นี่อันนี้กับแบ่งมากับไอ้พี่หมอบีดครับ
โอ้
แม่เพื่อนสูง156แม่เพื่อนเป็นจับคาราบัตแต่ว่าพาไทยมาแล้วครับแต่ว่าลูกเป็นไทยเบิดเลยครับ
โอ้ขวาแม่ ลูกไทยเบิด ลูกเหนียวเข้าหน้าเลยพี่น้องกู โอ้แข้งขาม้าแล้วพี่น้องกูนะ
ถุงน่องขายังมาเบิดแม่เพื่อนสูง156แม่เพื่อนนี่ผมผสมเจ้าไม้ไว้ครับ
ครับ แม่ผสมอีกแล้ว
ครับลูกสาวนี่เป็นลูกของเพชรอุบลเพชรอุบลนี่คือเปลี่ยนชื่อเป็นเพชรนคร
ครับ
ที่อยู่กับสสกุยนะครับ
ครับโอ้มีแต่ท้ายญาติดีๆชมฟาร์มควายเกรดพรีเมียมแล้วอีหลีได้พี่น้องครับ
ครับ ตัวนี้เขาก็มาจีบหลายทางอยู่ครับ
เนี่ยโอ้เป็นลูกสาวมาด้วยครับนี่
ครับ
แต่ว่าสีผิวสีได้คือสายจับเนาะมันว่า
มันทายขนครับตอนแรกมันสีเหลือง
ที่
เนี่ยเป็นพื้นหลังมันนะครับ
อ๋อแต่ว่ามันเป็นออกเข้มๆสันดี
มันทายขน ครับอันนี้มันทายมาเป็นสีดำ
แต่แข้งขาก็เริ่มมีอ่องมีถุงน่องขาวแล้วพี่น้องตาเตี้ยมแก้มจับมานั่งไทยหลายแล้วพี่น้องครับคุณนะเพิ่งหน้าตาควายแม่อีกแล้วเด้เนี่ยพี่น้อง
ครับ ยังแม่คือจังผมว่าครับแม่พันธุ์ขันเขาซื้อที่ว่ามันทรงลูกย่างเพื่อนยังสี่เพื่อนทรงลูกเป็นไทยแล้วเสียครับ
ครับ
เพื่อนก็มาจีบลูกเพื่อนว่า
อ๋อ
กะยังงันใจแข็งอยู่ครับ <laughs> อยากเบิ้งไว้อยู่ครับ
แสดงว่า เพิ่นมักควายงามเพิ่นก็ต้องจั่นขึ้นภูมาหาเจ้ามันบ่น่าถึงภูเนี่ย
แมนครับ
แต่ว่าอันที่จริงในข้อนี่ก็เลี้ยงไปคันได้ราคาก็สิปล่อยไปเรื่อยแม่นบ่ครับนี่
แมนครับ ซื้อมาต้องขายไปครับ
โอ้ เป็นสไตล์นายห้อยเกรดพรีเมียมหมุนว่าซั่นน่ะ
ครับ คันว่ามักกะคันติดตามมาจากผ่านทางช่อง YouTube เขานี่กะ ช่อง อย่างก็ ควายนาไล่ทุ่งแม่นบ่ครับ
ช่องผมนี่ติ
ครับผม
ควายไทยไล่ทุ่ง
ควายไทยไล่ทุ่งนี่ผ่านมาจากช่องควายไทยไล่ทุ่งนี่ ได้ราคาพิเศษได้เลยครับ
กันผู้ใดเบิ่งเอาแต่ว่าบ่เชิงเปิดแต่ว่าผู้ใดมักกะ
ขันผ่านมาทางช่องครับ ครับมักกับแบ่งปันได้ครับ
ที่ทายมาทุกโตก็คือแบ่งปันได้เลยพี่น้องเดี๋ยวค่อย
ครับ
โทรมาสอบถามตามเบอร์โทรในคลิปท้ายคลิปที่ลงมาให้เอาโตไปตอนนี้เป็นการชมไปก่อนเนาะนะเนาะ
ครับ อันนี้จะเป็นแม่เพชรมณีเป็นสายปานสุรินทร์ครับสูง148 149ลูกชายนี่เป็นลูกเก้าเจริญครับ
148 โอ้ได้ลูกไซส์แล้วจริง
แม่นี่ผมก็ใส่เจ้าไม้ไว้คือกันครับ
ใช้ไปอีกแล้วโอ
ครับ
้ เนี่ยลูกสี่เดือนน่ะ
บอแม่นลูกประมาณ5-6 เดือนแล้วครับ 5 เดือนกว่า 6 เดือนแล้ว
เนี่ยโอ้ผมก็ได้ลูกซ้ายเนี่ยวันที่นอกนั้นมีแต่ลูกสาวเบิร์ดไทยมาจากว่าจากตัวพี่น้อง
ครับ ครับ
นี่แต่ว่าควายเราคือบ่แค่พี่น้อง นี่แต่หม่นหากล้องเบิดนี่เบิ่งให้เบิ่งแม่สายจับเบิ่งดูครับโอ้
มัน เหรียญกล้องเปลี่ยน
แม่ลูกคู่นี้ราคาบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเราเว้านอกคลิปให้เบิ่งแล้วว่างั้น
ครับ
ความสูงเพิ่นก็156แม่นบ่หน้าตัวแม่นี่
ครับแมนครับ
นี่ครับเบิ่งดูครับ แม่นี่ก็บ่ธรรมดาเสื้อสายใดก็ครับแม่นี่
แม่เป็นสายปานสุรินทร์ครับ
สายปานสุรินทร์ เป็นนายห้อยเกรดพรีเมียมเนี่ยพี่น้องเบิ่งเอาแต่ละตัวรถราคาบ่ต้องห่วงค่อยโทรมาสอบถามเราเอา ตัวนี้ก็ทับไม้ไว้ไว้ที่หน้านี่
แม่นครับ
ได้จากเดือนเราทับไว้นะครับ
เพึ่งผ่านรอบนี่แหละครับ
นี่เบิ่งดูพี่น้องพุ่นนะ <laughs> ดังหน้าทางดังคมดีเทิงเป็นเพิ่นเป็นควายประมาณอายุเท่าไหร่ในหน้าฟาร์มเจ้าเหนียว
ย่างตัวนี้เนี่ยที่เป็นลูกที่3ในท้องแล้วครับ
นี่ประมาณนี้เนาะบ่เน้นเท่าไรก็นี่เนาะ
แม่นครับ ตอนผมซื้อมานี่เพิ่นท้องไอ้ตัวลูกซ้ายเพิ่นอยู่เนี่ยแหละครับท้องไงซื้อมาแต่ลาดบุรีพุ่นแหละครับ
ครับ โอ้
<laughs> แม่นะ แดงกับพี่ซ้ายมา
ป้าแสดงว่าเดินสายหาควายงามทั่วประเทศบ่ซั่นน่ะเอาครับข้อนี้คือมี3ตัวซั่นพี่กับน้องเบิดติเนี่ย
<laughs> แม่นครับ เป็นพี่กับน้องครับ ลูกสาวอันนี้หัวแต่ลอยคลอด
เนี่ย <laughs> ได้ลูกสาวอีกแล้ว
แล้ว ลูกผู้นี้ได้เดือนหนึ่งแล้วไปลอยเสื้องกัน <laughs> ก็เลยได้ออกมาเป็น
ออกมาอีก
ครับเป็นลูกเจ้าแสนทรัพย์เป็นลูกของเจ้าเสาบิ๊กไอฟาร์มนะครับพ่อเพื่อนนะครับ
แล้วตัวนี้ได้ลูกผู้ใดนี่
เป็นของ ตัวนี้นี่มันเป็นลูกติดพ่อคุ้มฝูงมันเป็นควายสายชลบุรีครับผมไปแยกมา
อ๋อ มาได้ทั้งพุ่นสิ
พี่ครับจากชลบุรี
แสดงว่าแม่เพิ่นสายชลบุรีคือกันเนาะ
ครับ ไปแบ่งกับเสียเบี้ยนอยู่ฟาร์มอยู่ลพบุรีมาแล้วที่นี่เขากลับไปท่องกับพ่อพันธุ์ของเพื่อนอยู่ฟาร์มเสียเบี้ยนนะครับเจ้าแสนทรัพย์ลูกเจ้าเสาของบิ๊กไอฟาร์ม
ครับ ครับ ก็เลยเป็นได้3ตัวเลย
ครับ
แยกคอกแยกยังไงเบิร์ดปกตินี่ได้ปล่อยเลี้ยงออกกำลังกายป่ะเนี่ยนะ
ก็ช่วงเช้านี่เขาที่ไปตัดหญ้าก่อนครับ
ตัดหญ้าก่อน
ตัดหญ้าให้ปุ๋ยเขาโพดให้อีหยังเพื่อนกินแล้วเขาก็ปล่อยเพื่อนไปเล่นน้ำแปลงหญ้าครับ
โอ้พุ่นมองเลี้ยงโอ้มีหม่องออกกำลังกายอยู่พุ่นเนาะ
แม่นครับ ครับ
ว่าพี่น้องบางทีแล้วหลายอยู่ด้วยสันครับ
<laughs>
ในเนี่ยที่จัดการนี่จากไรครับหน้าเนี่ยกล้วยเจ้านี่
ประมาณเกือบ40อยู่ครับ
ป้า40ไรแสดงว่าเลี้ยงได้อีกหลายอยู่สันเนาะ
<coughs> มันเป็นแปลงหญ้าเก่าที่ว่าเขาเคยเลี้ยงวัวแต่ก่อนนะครับ
ครับเลยได้อานิสงส์เลย
เป็นหญ้าลูซี่หญ้าหยังเก่า
ว่าพี่น้องเบิ่งแปลงหญ้าแปลงสวนผลไม้กับปลูกหญ้าแกมไปเลยเพราะว่าให้ควายเราได้กินครับบ่ได้ถิ่มไปใส่เลย
ยางแม่ผมแม่บ้านของพ่อบัวนี่แล้วก็เกษียณครูคือกันแล้วก็มาเลี้ยงไก่ไข่
โอ้เลี้ยงไก่ไข่อีกโอ้อันนี้ฟาร์มไก่ไข่อีก
<laughs> พ่อเด็กขายน้ำบ้านครับ ครับที่เป็นไก่ไข่หัวหารไก่ไข่อยู่นี่
ป้า
ครับพอได้
เอาทุกอย่างอีหลีด้วยสันครับนี่แม่
ครับ
โอ้โรงเรียนนี่สร้างบนลายบนใดครับถามได้บ่เนี่ยว่าอลังการบ่นี่แม่
<laughs> เกือบ7 ลักคนละ
โอ้เป็นเหล็กเป็นมั่นคงถาวรหมดเลยเนาะ
ครับ สร้างช่วงเหล็กแพง
ครับ เอาครับมาทั้งนี้เพิ่นก็หันมาเบิ่งทั้งนี้แม่พี่น้องเบิ่งดูควายเราจะเป็นฮีโร่เป็นนางเอกให้ผมอีหลี
ครับ อันนี้ก็ได้ลูกเมียอันนี้ก็ไปรี่ออกเองอีกครับ
เนี่ย
ไม่ได้กินออก3 ตัวมันมักไปรี่ออกเอง
โอ้ คือพ่อถ่าเอา มันลักออกน่องไหลออกพร้อมเลยตี
ครับ แต่ออกง่ายอยู่
นี่พี่น้อง น้ำทายาวังก็ใช้ถังยังซี่เนาะ
ครับ
นี่ครับ
อันนี้ที่เป็น
เอามาทั้งพี่อีกครับว่างั้น
อันนี้ลูกชายเจ้าบิ๊กเบิร์ดครับนะ
โอ้ได้ลูกชายอีกแล้ว
ลุกลุกลุก ลุกลุก
มีควายผู้อยู่2ตัวนี่แหละครับมือนี้
ไปลุกลุก ลุก
เอามาลบขวนควายแล้วลุกแล้วกำลังนอนเว้นอีแม่เนี่ย
อันนี
ลุกขึ้นมาก็บ่น้อยเด้อล่ะพี่น้อง้
แม่ดอกอ้อครับ
แม่ดอกอ้อ
ลูกชายจะเป็นของลูกของบิ๊กเบิร์ดครับ
ลูกของบิ๊กเบิร์ด
แต่กระดูกขาแข้งขาดีครับควายหน่อย3 เดือน
โอ้3 เดือน
ครับอันนี้เพื่อนกับมัดจองไว้อยู่นะครับ
จองอีกแล้ว
อาทิตย์เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ยวนทั้งลางเขาเนี่ยครับ
โอ้มันประทันเซานมเนาะช่วงนี้เนาะ
ครับ
นี่พี่น้องผู้ใดให้ราคาดีแล้วเอาผู้ให้ผู้นั่นล่ะพี่น้องครับ
แม่เพื่อนผมใส่เจ้าโก้เมืองเพชรไว้
เนี่ยปาด
ควายเผือกว่าเดียวควายเผือกเบื้องจากตัวทันเดีย
โอ้เอาควายดำไปทับควายเผือก
ครับ
โก้เมืองเพชร
ลูกมันแข้งขาดี
ลูกมัน
เบิ่งมือสีแดงบ่พี่น้องเบิ่ง ลูกเจ้าบิ๊กเบิร์ดว่าที่เนี่ย
2 เดือนกว่า
ครับ
2 เดือน
โอ้ผมเคยไปท้ายผมได้ยินบิ๊กเบิร์ดดูแต่ผมจะเป็นน้ำหาก็มันอยู่จังหวัดใด
พวกเห็นกล้องก็เรียนกล้องนี้เลยนะ
พี่น้องย่างมูลว่ากลางกับมาน้ำอีกเด้อพี่น้องครับนี่ไทยมานี่เราให้ราคาเราถือใจเราขายเด้อพี่น้องครับนี่แต่ว่าผมบ่เอาแบบเปิดครับผมไม่โชว์ไปแต่พี่น้องสนใจก็ค่อยโทรมา
ครับ ครับ ครับ
สอบถามรายละเอียดต่างๆเพราะว่าผมเน้นโชว์ของเนาะคลิปนี้
บ่ มาซื้อ กับว่าไปยังมาเรียนน้ำกันพี่น้องกันครับมายามกันมากินน้ำมากินข้าวน้ำกันครับ
มาเล่นมายามกันได้ครับ เพราะว่าผมมาถ่ายคลิปผมกับบ่มีเด้พี่น้องผมพ่อควายว่าได้ผมก็หยุดเบิ่งน้ำเพิ่นด้วยกันตัวนี้เด้สันครับคือบ่คือหมู่ก็เกียกขีดตมขาวออกลอก
<laughs> อัน หัวที่เอามาใหม่ครับนะ
โอ้เอาเข้ามาไหม เป็นเราทั้งใดครับนี่เราบ่ตน
อันนี้ผมแบ่งกับพี่ชายเสียน้องไอ้ที่ว่าบิ๊กเบิร์ดนะครับ
เนี่ย
พี่ชายเราแบ่งให้
โอ
จากอุบล
้
เป็นลูกเก้าเจริญ16 เดือนน่าจะสูง137แล้วแหละครับ
16 เดือน
ครับเป็นลูกสาวเก้าเจริญ
เพิ่นเกียกขีดตมซื่อๆได้พี่น้อง
ครับ
เลยบ่มีสีสั่งโอ้บอกครับ
ผมซื้อมาแทนซุ้มมันควายรุ่นว่าไงผมขายไปเบิดผมแบ่งไปเบิดตอนนี้ครับ
โอ้พัฒนาให้เอารุ่นสูงเข้ามาใส่เรื่อยเป็นว่าบัดนี้
เป็นลูกสาวเก้าเจริญ ครับ
เอารุ่นต่ำๆออกไปรุ่นสูงใหญ่มาเกรดมีระดับเกรดพรีเมียมแล้วว่าง่ายๆพี่น้องครับคุณ
ขันมากกับเปิดเบิดทุกตัวนะครับ <laughs> ครับ
เปิดเบิดทุกโตที่ขวางหน้าครับเนี่ย แต่ว่าราคาบ่ต้องห่วงเด้อพี่น้องเต็มอัตราศึกเลยซ้อมเบิ่งแต่ละโตด้วยความสูงด้วยอีหยังต่างๆเนาะ
เว่าถือใจกันนี่โอ้ยบ่ยากเลยครับผมของผม
ครับเอานี่คลิปนี้เป็นการชมบรรยากาศแต่ว่าผู้ใดอยากได้สนใจตัวใดก็โทรมาสอบถามหน้าเราด้วยหน้าเบอร์โทรอีหยังครับให้เพิ่นได้โทรมาเนี่ย
ครับ ครับผม 098-629-8474ครับ
ครับอยู่ฟาร์มซุมือเนาะมักตัวใดอยากเบิ่งแบบออนไลน์ไข่เราขอเป็นหมู่ในเฟซแม่นบ่นะ
ครับ ครับ
ส่งแบบวิดีโอขอให้เบิ่งเลยเนาะ
หรือ ครับหรือในเพจกับฟาร์มแชมป์โชคทวีอนุรักษ์ควายไทยครับลอง
ครับ
search ใน Facebook ได้ครับ
เอาลองติดต่อสอบถามเราด้วยครับผู้ใดมักตัวใดครับมีแต่เกรดพรีเมียมล่ะพี่น้อง
ครับผม
เอาเป็นว่าคลิปนี้กันเน้นการชมซ้ำนี่แล้วเนาะหน้าเนาะโอกาสหน้าค่อยสิขอมาเบิ่งบรรยากาศใหม่เด้อหน้าเนาะ
ครับผม ครับขอบคุณหลายๆครับ
เอาขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ